แชมเปี้ยนใหม่และแก๊ง Yordle มาแล้ว และ skin ใหม่ๆอีกนับ สิบ skin กำลังทยอยเข้า Wild Rift ใครที่มองหาช่องทางเติมเงินสุดคุ้มอยู่ ต้องนี่เลย CodaShop ปลอดภัยแน่นอน เพราะเป็น partner โดยตรงกับ Riot Games ราคาถูกที่สุดและโปรโมชั่นเยอะมาก เติมเงินไม่ต้องมีบัตรเครดิต ช่องทางหลากหลาย ถ้าจะเติม Wild Rift ต้อง CodaShop เท่านั้น Kennen เจ้าหนูสายฟ้า พิ คาชูแล้วดูชื่อเราอะพิกาพิก้า <laughs> แน่นอนเลยครับผม main Kennen top lane Kennen เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับตำแหน่ง top lane ที่สุดแล้ว แต่สามารถเอาไปเล่น mid lane ก็ได้ เอ ดี ก็ได้ ส่วน rune เนี่ยเราจะขอเปลี่ยนเป็น Electrocute แทน เพราะว่าเราเล่นเป็นสาย เอ พี ไง อยากได้แบบ burst burst หน่อย อันเนี้ยความ cooler มันจะเหมาะกับพวก เอ ดี มากกว่า ก็จะเป็นแบบไคโตะ Let's go พิกาจูน้อยผจญภัย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นแชมเปี้ยนน้อย Yordle ตัวใหม่กัน Kennen เจ้าหนูสายฟ้า พิกาพิกา ไปเลยไปเลย น่ารักดุกดิก ข้างนู้นน่ะเขาไม่มี jungle เลย น่าจะเปลี่ยน item แล้วลืม smite มั้ง smite แบบหายไป เข้าใจเข้าใจ ดูท่ารีคอ ว้า ช่า เอาแล้วนั่นอะไรน่ะ ตาย First the bus เวลาที่มีแชมเปี้ยนตัวใหม่เข้ามาใน Wild Rift เนี่ย เราจะต้องอธิบาย skill ต่างๆก่อน เริ่มต้นกันที่ passive ถ้าใส่ skill โดนจะติดสายฟ้า ครบ สาม ครั้งจะ stun ศัตรู ต่อไป skill Q ปาดาวกระจายสร้างความเสียหาย แล้วก็ skill W คือ skill สอง ติดอีกแล้ว ศัตรูคนไหนเนี่ยที่ติดสายฟ้าใกล้ๆ จะโดนช็อตไฟฟ้าพันโวลต์แค่พันโวลต์ก่อนนะ ตีครั้งที่ ห้า จะตีแรงแล้วก็ติดสายฟ้าด้วย ปัดเตยจะสู้กับนินจาน้อยอย่างนั้นเหรอ มาสิสองคนก็ไม่กลัวหรอก ไคโตะ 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 อายาแฟดเลย ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะว่าถ้าเขาไม่แฟดเนี่ย อาจจะตายได้ จะกลับบ้านเหรอ ห้าม skill สามกลายร่างเป็นลูกบอลสายฟ้าวิ่งผ่าน unit ทุกอย่าง ต่อไป ultimate ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ใส่ศัตรู และติดสายฟ้าได้เรื่อยๆ สามารถ stun ด้วย skill นี้ได้เลย freeze lane และทำให้ minion เป็นกองใหญ่ จากนั้นเตรียมได้ เราต้อง stun ก่อนนะเพื่อความชัวร์ ไอ้ยะ ผีกาชู เรายังไม่ได้ burst แบบเต็มรูปแบบนะ เพราะว่ากลัวเขาสวนด้วยหนึ่ง มันต้องได้แล้วล่ะ เอ้ยอ่ะ ฮ่าฮ่า อุ้ย ตัว Kennen เนี่ยต้นเกมไม่ได้มี damage ที่มากมายขนาดนั้นนะ เราจะออกเป็นโบเลโลก่อนชิ้นแรก แต่ว่าถ้าเจอแบบแท้งๆหน่อยก็ออกเป็นหน้ากาก เหมือนเดิมฟิตเลน สวยมากครับ จะเข้ามา minion ช็อตไฟฟ้าพันวูเออ ผีกาชู รองเท้าเป็นลด cooldown จะได้ spam skill บ่อยๆ จะมาโซนพื้นที่เหรอ ต้องเจอ ดาวกระจายนินจา เลดนี้จะต้องเป็นของ Kennen ขอได้ไหมเนี่ย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาผีกาชู อาริงาโตขอบคุณสำหรับเลดบีอีสปอร์ต ฟาร์มไวๆพุ่งเข้าไปช็อตสายฟ้า ถ้ากระแสสายฟ้าเราแรงพอเนี่ย มันช็อตแล้วก็จะหายไปเลยนะ แต่ว่าเราอัพมาสองขั้นเอง ตอนนี้ item ที่ขาดไม่ได้ของ Kennen หนูกำลังขึ้นไป on my way อะไรเนี่ย เสียมังกรไฟ โอ้ยตายกันหมดแล้ว เอ้ย หนีก่อน ไม่ มัน ผีกระชู อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า หนูมาแล้วรอก่อน มาตี โอ้ไม่นอน หนูตามเอง เอเนจีไม่พอ เร็ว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 วิ่ง นิดนึงนิดนึง นิดเดียวโหบ้าจริง แบ็คตรงนี้ มาเลย ผีกาชู ได้ซื้อ ulti ก็คล้ายๆกับอีวี่นั่นแหละ แรงๆไปเลย กำลังขึ้นไปซ้อนนะแต่ไม่มี ulti ตั้งสามสิบกว่าวิเนี่ย เข้าไปแล้ว นี่ เอา โอ้ย มาช่วย อ้าวแย่แล้ว มุมไม่ดี ไม่ แฟด วิ่ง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  ช่วงนี้เนี่ยคือแก๊ง Yordle เข้ามาเยอะมากเลย และเราปั๊ม blue mode ไม่ทันจำเป็นจะต้องเติม ซึ่งเติมทั้งแชมเปี้ยนทั้ง skin ถ้าอันไหนน่ารักถูกใจนะ เราเลือก CodaShop อย่างแรกเลยคือปลอดภัยเพราะเป็น partner กับ Riot แบบถูกต้อง ที่สำคัญถูกโปรโมชั่นเยอะ จ่ายเงินง่ายนะ ไม่ต้องมีบัตรเครดิตน้องๆ หนูๆ สามารถใช้ได้ แล้วก็มีช่องทางชำระหลายช่องทางเลย ยังไงก็ไปลองใช้บริการกันดูได้นะ มาเลยตามมาตามมา ฮายาผีกระชู bye bye จริง ยาโอะมา กลางวินวอลบัง เอายาโอะได้นะ ปั๊บ ตอนย่า นายช็อต แจ๊กแจ๊กแจ๊กวิ่งตามมาอยู่ ผีกระชู นี่ครับ เจอ ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ เฮ้ยพลเอกลูลูไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยโท อ๋อโดนสาบมันรัก มันรักเอ้ยช่วยด้วย ด้วยด้วยครับ Help me นี่ตามเหรอ Energy ไม่ค่อยพออะ ได้ซื้อ ถ้าเล่นเป็นสาย เอ ดี ก็ได้อยู่นะเนี่ย Let's do it จริงก่อน โอ้ ไอ้ยา เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเราเตรียมพร้อม ยังยังแค่คนเดียว ขอเยอะๆดิ นี่ศัตรูเข้าที่เราคนนะเนี่ย มาพร้อมกันเลยผมจะช็อตสายฟ้าพร้อมกัน รอจังหวะ นี่นี่มีคนเลือดน้อย เพฟ้าชู สองสามโอ้โห หนึ่งไม่โดนอะ กลับบ้านก่อน โดบูก่อน Energy ไม่ค่อยพอ เฮ้ยมีคนมา อ้ามึน นี่ยาโอยาโอยาโอ ไม่ จิงแฟดแล้ว มังกรใครน่ะ มาตายีเพื่อนรัก เพื่อนรักไปไหน ยา โดนช็อตตัวเกี่ยวแล้วมาตายีอะรัวๆ วิ่งวิ่งน้องขาสั้นน่ารักมากเลย วิ่งแบบนินจา <laughs> ตัวเล็กกว่า super minion อีก ได้แล้ว ดูเชิงกันไปก่อนนะ เอาแจ็คกระโดดเข้ามา แล้วก็แฟดออกไป อะไรฟะเนี่ย เอิ่มมาตายีเปิดเอาติแล้ว งง <laughs> ย้ายมาตรงนี้ก่อน จ้า ช็อตสายฟ้าแสนโว ปิ๊ง <laughs> มีคนหิว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ขอบคุณครับ โอ พี สุดๆไปเลยสำหรับ Kennen เจ้าหนูสายฟ้า เอาไปลองเล่นกันดูนะ สู้ๆทุกคน ไฟโต อ้อและใครอยากได้ skin น่ารักน่ารักคาวาอี้ของแก๊ง Yordle อย่าลืมนะ CodaShop